Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Super Model Network ช่อง หนึ่ง สาม และ สิบ นะครับกับรายการกระโดดสู่ดวงดาว ผมกิรติอนันต์สุวรรณชัย วันนี้ข้างๆผมนะครับคุณนะครับชนะคินนะครับหรือคุณบอลนะครับหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Coffee Factory อยากพูดถึงอะไรร้านนี้บ้างครับชิคมากเลยอ่ะ
ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ เมื่อคุณเข้ามานะครับร้านกาแฟเรานะครับเป็นร้านกาแฟที่มี movement ตลอดเวลา เข้ามาร้านนี้แล้ว จะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ จะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับ เข้ามาแล้วจะต้องคิดนะครับ จะต้องนั่งคุย จะต้องนั่งแลกเปลี่ยนนั่งแชร์ไอเดียกันนะครับ เพราะที่นี่คือ Creative Space สำหรับทุกคนครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เข้ามาแล้วอยู่นิ่งไม่ได้นะครับเหมือนคำว่านะครับ
ใช่ครับ
reset your pulse พลังขึ้นตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
นะครับ ตัดสินใจยังไงนะครับที่จะนะครับมาร่วมธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วธุรกิจนะครับของกาแฟเนี่ยนะครับมันเรียบมันง่าย แต่ว่ามันมหาศาลโคตรเลย ตัดสินใจครั้งแรกยังไงครับถึงจะเริ่ม
ด้วยความที่ว่าธุรกิจกาแฟเนี่ยมันเรียบมันง่ายนี่แหละครับ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาจอยธุรกิจตรงนี้ เพราะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง
ครับ
นะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงวิธีใช้วิธีบริโภคนะครับ
อืม
เราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำธุรกิจกาแฟ
โอ้
แต่เราทำธุรกิจไลฟ์สไตล์ครับ
อ๋อให้ชีวิตกับคนนะครับ
เรากำลังทำไลฟ์สไตล์
รอบข้างนี่เอง
ถูกต้องครับ
นะครับ โดยมีสะพานเชื่อมนั่นก็คือกาแฟครับคุณบอลครับ
ต้องครับ
โอเคครับ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามานั่งที่นี่นะครับ สักนิดหนึ่งครับเชิญเลยครับ
ได้ครับ วันนี้นะครับ อยากเข้ามาเติมพลังนะครับ อยากเข้ามาค้นหาสิ่งใหม่ๆนะครับ อยากเข้ามาแชร์ อยากเข้ามาหาเพื่อนใหม่ๆ เข้ามาฟังเพลงเพราะๆนะครับ มาค้นหาอะไรให้กับตัวเองมา inspiration มาที่นี่ครับ Coffee Factory Reset Your Pulse
สุดยอดมากครับคุณบอลกับ Coffee Factory นะครับหวังว่าคุณบอลนะครับคงจะมาร่วมรายการกับเราบ่อยๆนะครับ ยังคงย้ำนะครับ วันไหนร้านเปิดนะครับ Super Model Network นะครับจะไปถล่มคุณบอลที่ร้านนั้นทันทีกับกล้องถ่ายของเรานะครับ
ยินดีครับ
และพบกับผมกิรติอนันต์สวัสดิ์ชัยนะครับ ช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ นะครับกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวนะครับ เดี๋ยวมาเจอกับคุณบอลอีกครั้งหนึ่งวันเปิดร้านครับ
ครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์